แพวกดึงเบรกมือเกิดแบบน้องๆนรู้ก่อนจะมึงไรพี่ที่เปลนแก๊สอย่าง,างดึงแม่เมแบบแบบื่อกี้กะลงจะจุดบุหรี่ดูโ้ที่ตน,นี่คือสอาทิตย์ป่<ะ>สอาทิตย์ก็พย <c oughs> <c oughs> ายามจะให้ชน่สมอควจะนอนสองคืนเพราะว่ามัน ที่ที่เที่ยวมันเยอะไหมไม่เยอะแต่ชนเผ่าตรงนั้นเยอะชนเผ่ามีอีกม,มีเซอร์ปกร,ระยออากาโซนนั้นแล้วอาขิงอะอาขิงเอาไว้ต้มแล้วเบื่อมากเลยอาคาฝรั่งเรียกอาก้านะไม่ใช่อ๋อาอ,าอากาใช่ป่ะถ้าถ้าอากัวละ่ะอากัวก็ควรจะอยู่นิ่งๆจะได้ไม่ไม่ถึงลูกม,มีเพื่อนด้วยเหรอ เอนที่เล่ามานี่ไม่มีเพื่อนเลยนะเนี่ยมี a b s o l l y not เดี๋ยวตอบผิดไม่กล้ามันไม่กล่อมเก่งภาษาอังกฤษไม่เจ๋งไม่เก่งไม่เก่งภาษาอังกฤษอ๋อเด็กดิ้งด็กไบโตยเมาเลยใช่ไหมสลัด ทำผมนั่นแหละทำตัวไปดีจบดูแมงทั้งวันทั้งคืนรายการหาแบเนี้